วันนี้ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งนะครับที่จะพาทุกๆท่านไป ชม ดอกบัวตองที่แม่อูคอครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับอำเภอ รู้สึกจะอำเภอขุนยวมครับ ก็มาเส้นทางจากเชียงใหม่ผ่านหางดงผ่านสันป่าตองจอมทองฮอด กำลังจะตอนนี้อยู่บนเส้นทางฮอดครับข้างหน้าก็เป็น ออกขานครับก็ คดเคี้ยวผ่านแม่น้ำ แม่น้ำแม่แจ่ม แล้วก็ตัดเข้าอำเภอแม่แจ่มเสร็จก็ เข้าอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลกลางเดือนพฤศจิกาถึง ต้นเดือนธันวานะฮะเทศกาลดอกบัวดอกบัวตอง บานสะพรั่งทั้งภูเขา และคืนนี้เราก็จะไปนอนกันที่
บ้านริม
บ้านริม
ปาย
ปาย
รีสอร์ท
รีสอร์ทนะครับ
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับก็เป็นรีสอร์ทสวยติดแม่น้ำเลยครับ
ถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้า รางราง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตก้าวยังเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดี แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้ารางราง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะ
นี่ก็เป็นจุด ถ่ายรูปนะครับของ ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ สังกัดตำบลอูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้า
สิบเก้าพฤศจิกา สองห้าห้าสี่ครับ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย
เดินขึ้นมา ที่ศาลาด้านบนครับ เผลอนั่งยองพักไปหน่อยครับ ลุกไม่ได้ครับ หน้ามืด
เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า
ลูกเมียไปนู่นแล้ว
จะรอให้คนเขายืมทำไม
ทิ้งเรา
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
นั่งหอบ แดดอยู่คนเดียว
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ฮะ
เหนื่อยไหมถามไปตอบมา เหนื่อย จริงๆก็ไม่เหนื่อยมากมันร้อน
สรุปเหนื่อย
ไม่ต้องไม่ร้อนอ่ะมันจะเหนื่อยน้อยกว่านี้
เออ ก็คือเหนื่อย เมื่อกี้ป้าไปนั่ง หลบตรงนั้นลุกไม่ได้เพราะว่า จะเป็นลม
หัวใจมันเต้นแรง
ยอดของอุทยานวนอุทยานทุ่งบัวตองนะครับก็จะเป็นหัวเขานะที่เราสู้สาเดินขึ้นมานะครับ ภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ แต่เดินมากับพบว่า มองไม่เห็นข้างล่างอะไรครับ เพราะว่า ดอกบัวตองบังตาไว้หมดแล้วนะครับ แต่ก็ไหนๆมาก็จะได้ถ่ายกับป้ายความสูง หนึ่งพันหกร้อย ถามว่าไงแม่เหนื่อยไหม
ตอนนี้หายแล้วค่ะ เมื่อกี้หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอกเลย
แล้วตัวเล็กเนี่ย ใจเต้นแรงไหม
เมื่อกี้เหนื่อยไหม
ใครบอกว่ามีเซเว่นบนดอย ฮะ ป้าบอกใช่ไหมไม่มีเลย สรุปนะครับไม่มีเซเว่นบนดอยนะครับ เช็คสัญญาณ To Move สิ เอ้ To Move ก็ไม่มีอีกนะเอ๊ะแปลกนะ คนอื่นเขาคุยโทรศัพท์กันวุบวับวุบวับ
ได้ได้ระวังตกลูกมันมัน
หยิบกระเป๋าเจ้าใบ เก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดินกันหลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากปลายฟ้ามาคืนเมือง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง